เปิดทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดินสิบสี่เมืองบาดาล นาคโลกแห่งนาคทิพย์นาคเทพนาคธรรมทั้งหลายขึ้นประกาศสักดาเดชในอุทยานพระพิฆเนศวันนี้เชิญอินทรเทวาเสด็จมา ยกทัพโยธายังมณฑลพิธีณบัดนี้เถิด เตรียมตัวรับพญาโหนะลูก ท้องฟ้านะครับมาแล้วนะฮะ อ้าวเดี๋ยวฟังพญาโหดังๆนะลูกนะ มาแล้ว มาทุกทิศ มาทุกทางเบื้องบนเบื้องล่างด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลัง มาชุมนุมณสถานที่แห่งนี้